เอาละครับทุกท่านก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเพราะว่าคอมเจ๊งเพิ่งส่งไปซ่อมมานะครับผมก็มาต่อกับข้อมูลตัวละครจากเรื่อง Helluva Boss นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้าชายสโตลัสราชวงศ์แห่งนรกนะครับผมเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าไป สำหรับสโตลัสนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญหลายๆอย่างนะครับในเนื้อเรื่องนี้นะครับผมพี่แกนะปรากฏตัวขึ้นมาหลายตอนมากเลยนะครับแต่ว่าผมจะขอยกตัวอย่างเนื้อเรื่องสำคัญนะครับที่สโตลัสนั้นเข้ามามีบทบาทก่อนเลยนะครับผมสำหรับอดีตของสโตลัสนะครับจะถูกเปิดเผยออกมาในซีซั่น2ตอนที่1นะครับผมซึ่งอดีตของสโตลัสเนี่ยในวันเกิดของเขานะครับเขาตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆนะครับผมและพ่อของเขาบอกว่าในวันเกิดปีนี้เขาจะได้พบเจอกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับผม ซึ่งพอเขาไปเจอพ่อเนี่ยซึ่งพ่อก็เป็นพ่อที่สุดยอดมากมันจำลูกชายตัวเองไม่ได้ว่าลูกชายตัวนี้ชื่อว่าอะไรเพราะว่ามันลูกเยอะนะครับผม ซึ่งพ่อของสโตลัสนั้นก็ได้บอกสโตลัสว่าสโตลัสนั้นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ดวงดาวแล้วก็เวทมนต์ของตระกูลนะครับผมเขาก็เลยให้หนังสือประจำตระกูลเวทมนต์นะครับผมให้กับสโตลัสไปเรียนรู้เนี่ยนะผมแล้วก็บอกว่าสโตลัสนั้นได้มั่นกับผู้หญิงคนหนึ่งไว้นะผมแล้วดูหน้าผู้หญิงไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเป็นกูก็ร้องไห้นะผมสโตลัสก็เลยแหกปากร้องเลยนะผมพ่อของสโตลัสก็เลยพาสโตลัสไปที่คณะละครสัตว์นะครับผม หน้าสโตลัสคือแม่งโคตร enjoy ครับผมไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อพ่อแม่งไม่สนุกอยู่คนเดียวนะครับผมจนสโตลัสนั้นได้ไปเห็นกับ imp ตัวหนึ่งนะผมที่มีชื่อว่าบริโซนั่นเองนะครับหรือคืออนาคตมันคือบริสนั่นแหละซึ่งสโตลัสนั้นชื่นชอบ imp ตัวนี้ไปอย่างมากพ่อสโตลัสก็เลยจะซื้อ imp ตัวนี้นะผมในราคาที่เป็นที่เหี้ยมากคือพ่อไอ้บริสเนี่ยถามว่าสโตลัสจะจ่ายได้ราคาเท่าไหร่นะผมพ่อสโตลัสมันก็เลยโชว์ให้ดูว่ามันจะซื้อด้วยเงินประมาณ$5ครับถุงยางใช้แล้วนะผมและที่พีคคือไอ้พ่อบริสนี่ไม่ตกลงด้วยโคตรเหี้ยเลยนะผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องการจะให้บริสเนี่ยเข้าไปในปราสาทของสโตลัสนะผมแล้วก็ขโมยสิ่งมีค่าเนี่ยออกมาให้มันนะครับผมตอนที่สโตลัสเนี่ยมันเผลอซึ่งพอบริสแจ็คไปในบ้านของสโตลัสสโตลัสก็ได้แนะนำสิ่งต่างๆให้กับบริสนะผมแต่เหมือนบริสจะไม่ค่อยชอบสิ่งเรียนรู้หรือพวกหนังสือเท่าไหร่นะครับผมบริสก็เลยชวนสโตลัสนั้นไปวิ่งเล่นอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าบริสมันทำตามคำสั่งพ่อมันอย่างนี้ครับผมมันก็ถือถุงไปขโมยของเลยแล้วก็โยนลงไปให้พ่อมันนะครับผม ซึ่งสโตลัสกับบริสนั้นก็จะอยู่ด้วยกันแบบนานมากเลยนะผมจนตัดภาพมาอีกทีคือสโตลัสโตแล้วผมส่วนบริสก็ได้หายออกไปจากชีวิตนะครับผมและตอนนี้เฮียแกก็ได้แต่งงานแล้วก็มีลูกเลยนะผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ เฮี้ยมากนะครับซึ่งเมียเนี่ยไม่ได้ชอบสโตลัสเลยผมแล้วก็เอาแต่จัดงานเลี้ยงถมถุยสโตลัสแล้วก็ด่าไม่เว้นแต่ละวันนะผม ส่วนลูกก็เป็นสไตล์แบบเด็กเก็บตัวนะครับไม่ค่อยสนใจพ่อหรือแม้ทำไมด่ากาไปทั่วซึ่งวันนี้ที่ปราสาทของสโตลัสนั้นก็ได้จัดงานเลี้ยงครั้งนะครับโดยเมียของมันซึ่งเมียมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากก็คือมันไปด่าสโตลัสเสียหายนะผมเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงของแม่งมัน แล้วก็บ่นไม่หยุดสโตลัสเลยแบบโอ้ยเหี้ยแล้วแต่มึงแล้วกันก็เลยดื่มย้อมใจนะจนเมาปลิ้น แล้วก็ได้ไปเจอนะครับว่าบลิสเนี่ย แม่งลอบเข้ามาในงานนะผมเพื่อที่จะขโมยคัมภีร์เวทมนต์นั้น ซึ่งสโตลาร์เนี่ยจำบลิสได้นะครับผม ส่วนบลิสเนี่ยก็แกล้งเฉยๆนะครับว่าเอ้ยกูเนี่ยจำมึงได้นะเว้ยเราเคยเป็นเพื่อนกันนะเอ้ยกูจะชอบมึงนะเว้ยสโตลาร์ มากินตับกันหน่อยไหม ซึ่งสโตลาร์เนี่ยมันแอบชอบบลิสอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันคลั่งไคล้ในตัวบลิสมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับซึ่งพอโดนลูกอย่างนี้เนี่ยนะครับว่าสโตลาร์เนี่ยมันต้องเล่นด้วยอยู่แล้วนะครับผมแต่แผนของบลิสก็คือจะปิดไม้ปิดมือสโตลาร์นะครับผมให้มันไม่รู้ตัวเพื่อที่จะขโมยคัมภีร์เวทมนต์ไปใช้เองนะครับแต่สโตลาร์เนี่ยเรียกว่ามันนั่นแหละครับมันจะเอาให้ได้อะส่วนบลิสก็พยายามที่จะห้ามมาให้ได้นะครับผมก็คือแบบพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้แต่สุดท้ายนะผมไม่ก็มองไปที่สโตลาร์ก็แบบไอ้เฮียกูปล่อยไว้อย่างงี้ไม่ได้วะก็เลยจัดไปเสร็จนะครับผม จนตอนเช้าเนี่ยบลิสไม่ก็หนีออกไปนะผมโดยการโดดลงไปเหยียบเค้กหน้าเมียของสโตลาร์นะครับผมจนเค้กเนี่ยมันเลอะหน้าเมียของสโตลาร์จะไปหมดเลยแล้วสโตลาร์ก็ได้บอกเลิกเมียของแม่งนะผมแล้วบอกว่ากูเป็นอิสระแล้วอีดอกชีวิตหลักๆของสโตลาร์มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับก็คือดูแลลูกดูแลบ้านปั้มกับบลิสแล้วก็นู่นนี่นั่นไปทั่วนะผมซึ่งผมจะยกตัวอย่างตอนที่สโตลาร์นั้นมีบทเด่นๆนะครับผมมาสักประมาณตอน2ตอนนะครับ ก็ตอนแรกนะครับจะเป็นในช่วงซีซั่น1 EP ที่2นะครับผมเป็นช่วงที่ลูกสาวของสโตลาร์เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหกำลังเข้มเลยนะผมแบบไม่ค่อยสนใจพ่อแม่เท่าไหร่นะผมไม่เรียกว่าเป็นคนแบบไม่แคร์โลกเท่าไหร่สโตลาร์ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยรักลูกมากก็อยากจะทำให้ลูกเนี่ยมีความสุขนะผมก็เลยบอกลูกว่าเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะสลับเวลาให้นะผมพาลูกไปเที่ยวที่ลูลูแลนด์นะครับผมเป็นสวนสนุกกอล์ฟเกรด A นะครับผม ซึ่งสโตลาร์มาไม่พลาดที่จะชวนพวกบลิสแล้วก็คนงานของแม่งนะครับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับสโตลาร์แล้วก็ลูกนะครับผมซึ่งพอมาถึงเนี่ยสโตลาร์ก็เรียกได้ว่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เลยผมแต่ว่าลูกของแม่งเนี่ยคือแบบทำหน้าไม่ enjoy สุดๆนะครับผมซึ่งระหว่างอยู่ที่นี่มันก็ได้มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะผมไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกของสโตลาร์นะผมที่ชื่อว่าออสเตรเวียเนี่ยเรียกได้ว่าปากเสียไปทั่วนะผมคือด่าแหลกไม่สนลูกใครเลยครับผมจนสโตลาร์เนี่ยทั้งกับทำหน้าเจื่อนเลยนะครับผมทั้งคู่ก็เลยมานั่งดูการแสดงของหุ่นยนต์ของฟิสซาโลลี่นะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นหุ่นยนต์สโตลาร์นั้นก็สนุกเฮฮาปาร์ตี้นะผมส่วนออกเตเวียก็ทำหน้าแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเรียกได้ว่าแม่งโตมาคือสลับขั้วกันเลยนะครับผมเรียกได้ว่าออสเตรเวียในตอนเด็กนี่คือสโตลาร์ในตอนเด็กชัดๆเลยนะครับแต่นี่ใส่เหี้ยกว่าแค่นั้นเองส่วนสโตลาร์นั้นก็ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากเลยผมเรียกว่าโอ้โหเห็นอะไรก็แบบตบมือนะผมเรียกว่าสุดยอด นะผมส่วนออสเตรเวียทนไม่ไหวถึงขั้นเดินออกไปจากงานเลยนะผมทำให้สโตลาร์เนี่ยต้องเดินตามไปง้อนะผมและในระหว่างนั้นนะมันก็มีเหตุการณ์ปั่นๆมากมายเช่น ไอตัวหุ่นยนต์ฟิสซาโลลี่เนี่ยทะลึ่งไปตบกับบลิสนะผมจนงานนี้แหลกสลายเลยนะครับผมส่วนสโตลาร์เนี่ยพยายามตามหาลูกเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมจนไปเจอกับลูกนะครับผมออสเตรเวียเนี่ยก็กำลังนั่งร้องไห้อยู่นะครับผมทั้งสองคนก็เลยได้ปรับความเข้าใจกันนะครับผมจนออสเตรเวียกับสโตลาร์เนี่ยกลับมาคืนดีกันอีกครั้งนะครับผมสโตลาร์เนี่ยได้เข้าใจออสเตรเวียมากขึ้นและออสเตรเวียก็ได้เข้าใจในตัวของสโตลาร์มากขึ้นนะครับผม ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินออกไปนะครับผมแน่นอนว่ามันมีนักฆ่าที่จะมาฆ่าสโตลาร์นะครับซึ่งแน่นอนว่านักฆ่ากีกี้พวกนี้ไม่ได้แดกสโตลาร์หรอกครับก็เลยถูกเสกกลายเป็นหิน จนทั้งคู่นั้นเดินออกมาจากงานนะผมแล้วก็ได้กลับบ้านไปด้วยกัน โดยที่พวกบลิสนั้นก็ยังปลอดภัยดีอยู่นะผมในตอนจบ ในตอนต่อมาก็จะเป็นช่วงซีซั่นที่2 EP ที่4นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับสโตลาร์ได้มากินข้าวกับเมียนะครับแล้วก็พี่ชายของเมียนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าแม่งก็เหี้ยกันทั้งคู่นะครับผมซึ่งระหว่างที่กำลังดื่มชาไปเนี่ยก็ได้มีนักฆ่ารับจ้างนะครับปรากฏตัวออกมานะผมแล้วก็พยายามจะทำการฆ่าสโตลาร์นะครับซึ่งมันยิงกระสุนใส่นะครับผมแต่ว่ารอบแรกเนี่ยสโตลาร์หลบไปได้สโตลาร์ได้รับรู้เลยนะครับว่าคนที่จ้างไอ้นักฆ่าคนนี้มาฆ่าก็คือเมียของแม่เองนะครับเพราะว่าไม่ชอบขี้หน้ากัน ซึ่งแน่นอนว่าสโตลาร์ได้โดนจับตัวไปนะครับผม แล้วคนที่สโตลาร์นั้นสามารถพึ่งได้ในตอนนี้ก็คือบริสนั่นเองนะครับซึ่งสโตลาร์นั้นได้ทำการโทรหาบริสนะครับซึ่งบริสก็งงนะครับว่ามึงจะมาขอให้กูช่วยทำไมมึงก็มีพลังเวทมนต์ไม่ใช่สโตลาร์ก็บอกนะครับว่าตัวเองนั้นไม่สามารถใช้พลังได้เพราะว่าโดนเชือกอาคมนั้นมัดอยู่นะครับบริสก็เลยเครียดเลยครับผมเพราะว่าต้องพาลูน่าเนี่ยไปฉีดวัคซีนเฮลฮาวนะครับบริสก็เลยให้ม็อกซี่กับมิปซี่นะครับไปช่วยสโตลาร์แทนนะครับผมซึ่งคนที่จับตัวสโตลาร์ไปเนี่ยคืออริเก่าของม็อกซี่แล้วก็บริสนะผมนั่นคือสไตรเกอร์เองระหว่างที่สไตรเกอร์นั้นกำลังทรมานสโตลาร์เพื่อเอาความสะใจเล่นนะครับสโตลาร์แม่งก็ไม่ได้กลัวเลยครับแถมกลัวตีนครับอีกต่างหากซึ่งระหว่างที่สไตรเกอร์นั้นกำลังจะฆ่าสโตลาร์นะครับแบบอีกนิดเดียวคือจะแทงแล้ว แต่ว่าเมียของสโตลาร์ได้โทรกลับมาหาก่อนนะครับผมแล้วก็บอกสไตรเกอร์ว่าสไตรเกอร์เอ้ยกูต้องการมันเป็นๆอย่าเพิ่งฆ่ามันนะครับผมเดี๋ยวกูไม่ได้ทรัพย์สมบัติ ซึ่งสไตรเกอร์ก็เครียดเลยครับแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาจับแม่งได้ แต่สไตรเกอร์ก็ต้องทำตามคำสั่งนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคำสั่งของนายจ้างนะครับผมทำให้สโตลาร์นั้นยังดวงแข็งอยู่ แต่สไตรเกอร์เนี่ยผมก็บอกว่าเอ้ยเขาบอกให้กูไว้ชีวิตมึงอะแต่ไม่ได้บอกนะว่าให้กลับไปในสภาพไหนอะสไตรเกอร์ก็เลยกล่าวว่าจะถอนเล็บถอนขนสโตลาร์สักหน่อยนะผม ซึ่งระหว่างนั้นม็อกซี่กับมิมซี่ก็ได้เข้ามาช่วยสโตลาร์ได้ทันเวลานะผมและทั้ง3คนนั้นก็ได้ทำการต่อสู้กันนะผมเรียกว่าสไตรเกอร์นี่คือไม่เก่งนะผมสามารถรับมือม็อกซี่กับมิปซี่ได้2คนภายในครั้งเดียวนะผมและในระหว่างเหตุการณ์นั้นระหว่างที่สไตรเกอร์กำลังจะบีบคอม็อกซี่ตายนะผมรูปปั้นของตัวแม่เองนะครับก็ได้หล่นลงมาทับตัวมันนะผมจนมันนั้นหนีไปได้นะผมมิปซี่กับม็อกซี่ก็เลยต้องรีบหามสโตลาร์นะครับหาโรงพยาบาลด่วนแล้วครับผมทำให้มาเจอกับบลิสนะครับบลิสก็ถามเลยครับว่ามันเกิดชี่อะไรขึ้นม็อกซี่กับมิปซี่ก็บอกเลยนะครับว่าสโตลาร์นั้นเจ็บหนักมากเรียกได้ว่าแทบจะปางตายเลยนะครับผมซึ่งในระหว่างที่สโตลาร์นั้นกำลังรักษาตัวอยู่นะครับบลิสก็ได้ส่งข้อความมาถามนะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะครับสโตลาร์ก็บอกว่าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมแล้วบลิสนั้นก็ได้เงียบไปนะผมทำให้สโตลาร์นั้นรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมซึ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้กำลังมืดบอดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็นี่ก็เป็นเนื้อหาบทเด่นของสโตลาร์นะผมที่ผมขออนุญาตยกมาประมาณนี้ผมคือมันยังมีบางตอนนะครับที่สโตลาร์นั้นมีบทเด่นกว่านี้ แต่ว่าผมขอเอามาแค่นี้แล้วกันนะผมสโตลาร์นั้นเป็นอาร์สโกเอเชียนะครับผมหรือว่าเป็นชนชั้นสูงหนึ่งในตระกูลขุนนางในนรกนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าตำแหน่งของสโตลาร์นั้นสูงส่งไปอย่างมากนะผมสูงส่ง มากกว่าพวก Overlord อีกนะครับ เป็นรองแค่ลูซิเฟอร์ พวกชาลี แล้วก็เหล่า Seven Sin เท่านั้นนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าพลังของตระกูลของสโตลานั้นก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ สโตลานั้นมีคัมภีร์เวทมนต์นะครับที่สามารถทำให้เขานั้นใช้เวทมนต์ดำต่างๆ ได้นะผม ซึ่งเรียกได้ว่าถ้ามีคัมภีร์นะผมสโตลาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไร้เทียมทานเลยนะครับ ถ้าไม่สู้กับคนที่มียศสูงกว่านั้นนะครับผม แน่นอนว่าสโตลานั้นมีความสามารถต่างๆ ผมเช่น การแปลงกายนะครับ การแปลงกายของสโตลานั้นสามารถแปลงกายเป็นสิ่งใดก็ได้ แปลงกายเป็นปีศาจนกฮูก หรือว่าจะแปลงกายเป็นมนุษย์ก็ยังทำได้นะครับผม สโตลานั้นมีอำนาจมากพอที่จะเข้าไปในโลกของมนุษย์ผ่านประตูมิติที่เขาเสกขึ้นมานะครับผม เราก็ได้เห็นบางตอนนะครับที่สโตลานั้นบุกเข้าไปที่โลกของมนุษย์นะครับผม ใครที่นึกความแข็งแกร่งของสโตลาไม่ออกนะครับว่าเอ้ยพี่แกเนี่ยเก่งขนาดไหนนะผม ให้คุณนึกถึงอารัสเตอร์จากเรื่อง Hazbin Hotel นะครับผมสำหรับคนที่เคยดูมาสโตลานั้นเก่งกว่าอารัสเตอร์อีกนะครับผมก็ให้คูณความแข็งของอารัสเตอร์นั้นเข้าไปอีก นี่ก็จะเป็นการยืนยันนะผมว่าสโตลานั้นเก่งแค่ไหนนะผม แต่ว่าเฮียแกเก่งเนี่ย เก่งต้องมีคัมภีร์ด้วยนะผม แกถึงจะแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่นะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีคัมภีร์เนี่ย แกจะจำบทสวดบางคาถาไม่ค่อยได้นะครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลและคร่าวๆของสโตลาร์นะผมที่เปิดเผยออกมา แล้วก็ตอนนี้นะผม Helluva Boss ตอนที่ 8 ในซีซั่นที่ 2 นั้นได้ออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งใครดูแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ดู เพราะว่าคอมเจ๊งเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะผม ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม